ปัญหาค่าไฟ เนื่องด้วยจากปัจจุบันวัยรุ่นหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ และยังไม่มีประสบการณ์ในการจัดการเงินเดือนจำพวกค่าหอและค่าไฟต่างๆ ทำให้เกิดความงุนงงว่าบางทีทำไมค่าไฟแพงจัง หรือเปิดแค่นี้ทำไมค่าไฟพุ่งกระจายเลยล่ะ จึงเป็นปัญหาในแต่ละเดือนว่าไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและเปิดไฟบ่อย ทำไมค่าไฟถึงได้แพง เข้าใจค่าไฟ ค่าไฟคิดจากอะไร เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะคิดค่าไฟจากกำลังไฟที่กินจากปลั๊ก ยกตัวอย่างเช่น ตู้เย็น สูตรการคำนวณกำลังไฟฟ้า หน่วยเป็นวัตต์ คูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าหาร 1,000 แล้วก็พอได้มาแล้วจะคูณจำนวนชั่วโมงที่ใช้ใน 1 วัน จะเท่ากับจำนวนหน่วยต่อวันนะคะ ซึ่งจะเป็นการคำนวณแบบง่ายๆ เหมาะกับพัดลม เครื่องทำน้ำอุ่น และหม้อหุงข้าวค่ะ
แอร์กับตู้เย็นนะครับสองอย่างนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างกรณีพิเศษ เพราะว่าด้วยการที่สองอย่างนี้มีฉลากเบอร์ 5 นะครับ ที่ทำให้เราสามารถย้อนการคำนวณหาหน่วยไฟที่ใช้ต่อปี แล้วนำมาหาร 12 เพื่อเป็นเดือนหรือเป็นวันก็ยังได้นะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยจะมีบอกค่า BTU แล้วก็ค่า SEER ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการใช้คำนวณหน่วยค่าไฟที่ใช้นะครับ ทำไมต้องคำนวณหน่วยค่าไฟ เพราะว่าตัวเลขที่บอกมาบนเครื่องส่วนใหญ่จะไม่สามารถใช้งานได้เลย เพราะว่าจะเป็นของค่าไฟรัฐโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าค่าไฟหอพักจะมีอัตราคิดที่แตกต่างกันออกไปครับผม ตัวอย่างการคิดนะครับ เราจะยกตัวอย่างเป็นแอร์นะครับผม แอร์เราจะใช้เป็นค่า BTU หารด้วยค่า SEER หารด้วย 1,000 คูณกับชั่วโมงใช้งาน และจำนวนวันที่ใช้นะครับ เราจะได้ออกมาเป็นจำนวนหน่วยค่าไฟครับ หน่วยค่าไฟที่ได้มา เราจะนำไปคูณกับค่า y y ในที่นี้ เราจะแทนเป็นค่าของค่าไฟที่แต่ละหอพักกำหนดต่อหน่วยนะครับ พอเรานำค่าไฟมาคูณกับค่า y เราจะได้เป็นค่าไฟที่ต้องจ่ายนะครับ ซึ่งเราจะแทนเลขลงไปด้วยค่า BTU 25,500 หารด้วย 18.26 ที่เป็นค่า SEER หารด้วย 1,000 คูณกับ 8 ชั่วโมง คูณกับ 21 วัน ซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็น 234.61 หน่วยนะครับ 234.
61 หน่วยนี้เราจะนำไปคูณกับ 8 บาทต่อหน่วย ซึ่งเป็นค่าที่เราจะนำมาเป็นยกตัวอย่างในกรณีนี้นะครับ เราจะได้ออกมาเป็น 1,876.88 บาท หรือตีกลมๆก็คือ 1,900 บาทนะครับ ตัวอย่างการคิดนี้เป็นตัวอย่างการคิดค่าไฟ ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตหรือฉลากบนเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ